สวัสดีรอบบ่ายค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องตักกี้แฟนเพจตักกี้ครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ คลิปนี้พาทุกคนมาชมผ้าฝ้ายลายสวยๆค่ะ ผ้าฝ้ายลายไทยตัดเย็บเสื้อผ้าได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดหนึ่งหลาสองหลานะคะเนาะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจผ้าฝ้ายลายไทยเข้าไป search หาที่ Facebook เพจตักกี้แฟนเพจเนาะค่ะเนาะนี่ แต่ขนาดมีหนึ่งหลาหรือแบบว่าสี่สิบถึงห้าสิบเซน ก็มีนะคะนี่ หรือก็เป็นชิ้นใหญ่เป็นลายอเจ้าค่ะอเจ้ากระแสอเจ้า ทำงานตกแต่งได้ค่ะเป็นผ้าแบบผ้าทอ เหลี่ยมแมบแมบแมบเป็นผ้าทอนะคะนี่ ผ้าทอค่ะอันนี้ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ผ้าพิมพ์ก็จะเป็นแบบตัวนี้ ผ้าพิมพ์ลายก็จะเป็นแบบนี้ อืมผ้าพิมพ์ลายแบบนี้นะคะถ้าผ้าทอก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบทอแบบใดเป็นถักๆสวยงาม อืม ประมาณนี้เลยค่ะข้างล่างก็เป็นเป็ดตัวนี้ก็เป็นผ้ายืดตัดชุดเด็กได้ มีประมาณสามมัดสี่มัดอยู่ฝั่งนู้นประมาณสี่มัดนะคะเมื่อเช้าปล่อยไปมัดหนึ่งแล้ว ฝั่งนี้ค่ะเป็นผ้าธรรมดาเหมือนกันเป็นผ้าเจเจ เป็นผ้าสปันตัดเจเจตัดเสื้อได้ค่ะผ้าลายช้าง ลายช้างเป็นผ้าสปันนะคะนี่ชิ้นใหญ่ขนาดสิบหลาขึ้นต่อชิ้น มีอยู่สองสี มีสองสีตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายทอ ทอพิมพ์ลายเนาะ มีเป็นลายแบบ ลายแบบเนี้ยลายกางเกงลายตัดเสื้อมากระหลอกกระแรงได้ ตัวนี้ผ้าเจเจตัวนี้ก็ผ้าเจเจค่ะ อันนี้คือว่าอย่างผ้าตัดกางเกงเป็นเนื้อธรรมดาค่ะ เนื้อธรรมดาสีหวานๆอากาศก็ฝนมันจะตกตอนนี้เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าซาร่า เนื้อซาร่าตัดกางเกงที่เขาขายในห้างกันนะคะ จะไป ทำกางเกงก็มีหลายสีค่ะไปตั้งนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลมั้ง มีหลายสีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทาง inbox ตะกี้แฟนเพจตอนนี้มากระแสเลยค่ะผ้าสำลีตัดเย็บเสื้อผ้า ชุดได้เนาะ ตอนนี้กำลังขายดีจะเป็นผ้าสำลี นี่ สำลีเข้าไปแบบมันจะหนาวแล้วนะคะจะหนาวแล้วลูกค้าหาไปตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองเลือกไปขายประมาณนี้จ้ะมาตอนนี้จะเป็นผ้าเบปอยผ้าธรรมดาตัดแบบมีอายุอะค่ะ แบบผ้าแบบคนมีอายุใส่กันเนาะ มาค่ะออเดอร์รอบบ่ายก็เป็นผ้าสำลีประมาณสองมัดนะคะ ผ้ายืดผ้ายืดเอ่อ ผ้ายืดนิ่มๆเป็น ผ้าลูกค้าไปตัดเสื้อหรือกางเกงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เก็บปลายทางหกร้อยกว่าบาทห้าโล อันนี้ผ้าฝ้าย ห้าโล เป็นสิบโลผ้าฝ้ายงานออเดอร์ อันนี้เป็นผ้าล่องนะคะผ้าล่องกับบอท่านโพสอยู่ค่ะ โพสเยอะเกินเดี๋ยวลูกค้าเลือกไม่ถูก อันนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืด ตัดเย็บบ็อกเซอร์หรือเสื้อได้นี่ค่ะ นี่จะเป็นผ้าผ้ายืดเหมือนกัน มีหลายลาย ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นผ้ายืดเหมือนกันค่ะ ตัดกางเกงเด็กได้เสื้อผ้าเด็กได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะ มาฝั่งนี้เป็นผ้าสปันสปันลายช้างผ้าพิ้วๆผ้าใส่เที่ยวค่ะ นี่ลายสางมีอยู่สองมัดมัดประมาณสิบกิโล ค่ะมาตัวนี้ก็เป็นผ้าซัมลี่ค่ะ ทำแบบกางเกงขายาวเด็กได้ ประมาณนี้เลย ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอน ผ้าปลอกหมอนค่ะชั้นไหนที่เอาไปเฮ็ดปลอกหมอนก็มีนะคะ นี่เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้มีลายเนื้อค่ะ งานตกแต่ง สำหรับใครมักงานตกแต่งนี่ นิ่ม อันนี้แบบทำแบบชุดก็ได้นะ ต้องมีซับเนาะมีซับแล้วก็ทำชุด ลูกไม้สวยงาม โอเค ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้อัปเดตผ้างามๆให้ทุกคนในเบื้องนะจ้า